อาท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าหอวัง หอวังตรงลาดพร้าวหยุดวันนี้กับพรุ่งนี้
แล้วก็บดินทร์เดชาก็หยุดใช่ไหมคะ ที่คุณผู้ชมบอกมา
อ้าวไหน อ่าก็แปลว่าโรงเรียนหอวังนี่โรงเรียนรัฐบาล ก็หมายถึงโรงเรียน
ค่ะ
ของกพฐสังกัดกพฐ อ่าที่ไหนแจ้งเข้ามาได้อ่าอย่างน้อยก็มีหอวังนะหยุดวันนี้กับพรุ่งนี้ใช่ไหม อ่าไม่ผิดนะท่านผู้ชม อ่าคุณต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เขียนเข้ามาหรือไม่ก็จะเป็นเด็ก
อืม
อ่าแต่อยู่บ้านนี่ไม่ได้แปลว่าออกไป เล่นฟุตบอลนี่ไม่ได้นะ
เพราะว่า <chuckles> ค่ะ
ออกกำลังนี่ไม่ได้เลย ท่านผู้ชม อ่ะเราไปคุยกับโฆษกกระทรวงศึกษาธิการคุณสิริพงศ์อังสกุลเกียรตินะฮะเพื่อจะถามเรื่องนี้เพราะพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นห่วงเป็นใย อ่ะสวัสดีครับคุณสิริพงศ์ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธครับสวัสดีครับคุณไบร์ทครับสวัสดีครับ
ครับตกลงมีรายงานบ้างไหมว่าโรงเรียนเอาเฉพาะที่ฝุ่นหนักๆตอนนี้คือกทม
ค่ะ
ของกระทรวงศึกษาเนี่ยก็จะมีโรงเรียนรัฐกับเอกชนเนี่ยได้ปิดไปบ้างไหมครับคุณสิริพงษ์ฮะ
ครับ คือในส่วนของในส่วนของโรงเรียนรัฐนะครับ
อืม
เราเราได้ออกประกาศไปนะครับว่าเป็นอำนาจของของโรงเรียนนะครับ
อืม อืม
ว่าสามารถหยุดแล้วก็ทำการเรียนการสอนแบบออนไลน์ได้
ครับ
นะครับแต่ให้พิจารณาตามความความจำเป็นแต่โดยให้ยึดถือเรื่องสุขภาพของเด็กเป็นหลักนะครับอย่างอย่างเมื่อสักครู่ที่ที่ที่พี่ยุทธได้ได้บอกกันนะครับก็คือโรงเรียนที่อยู่กลางเมือง
อืม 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 ครับ
ที่เขาดูแล้วเนี่ยแล้วเขาสามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ได้เขาก็เขาก็จะสั่งหยุดไป
อืม หอวัง
แต่อย่างหนึ่งที่ที่กระทรวงศึกษากำชับเลยครับ
อืม อืม อืม
คือให้งดกิจกรรมกลางแจ้งทุกชนิด
อืม
คือคือคือเนื่องจากว่าโรงเรียนในสังกัดของกระทรวงศึกษาเนี่ย
อืม
ในกทมเอาเฉพาะในกทมก่อนนะครับ
ครับ
มีทั้งสังกัดประถมแล้วก็มัธยม
อืม
ซึ่งซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กเนี่ยเขาก็จะต้องเตรียมตัวสอบใกล้สอบ
อืม
นะครับทั้งสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วย
อืม
การจัดการเรียนการสอนแต่ละที่เขาก็จะมีข้อจำกัดในบริบทที่มันที่มันต่างกันเนาะแต่แต่แต่ว่าท่านท่านรัฐมนตรีก็ได้กำชับในทุกสัปดาห์นะครับคือเรา
อืม อืม
มอนิเตอร์ตลอดนะครับเราอาจจะไม่ได้สั่งเหมือนกับว่า
อืม
โรงเรียนโรงเรียนสังกัดสพท หยุดหมดนะครับเพราะในความเป็นจริงเนี่ยเวลามี
อืม
พี เอ็ม เนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะในกทม
อืม
มันมันมีในหลายพื้นที่
ใช่แล้วแต่วัน
ที่ ใช่ใช่มันมันมันก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่โรงเรียนเขาด้วย
อืม อืม
นะครับแต่เราก็กำชับตลอดนะครับเขตพื้นที่การศึกษาก็กำชับตลอดว่าถ้าโรงเรียนไหนออนไลน์ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็อยากเราก็อยากให้ทำ
อืม ครับ อืม
นะครับเราก็อยากให้ทำแต่เราก็กำระบุไปว่าอำนาจเขามีนะ
อืม
แต่อย่างหนึ่งที่เราสั่งเลยคือให้งดกิจกรรมกลางแจ้งครับพี่ยุทธ
อืม อ๋อ คือให้อำนาจให้ดุลพินิจเขา แต่มันก็ต้องดูศักยภาพของเขาด้วยว่าจะจัดการสอนทดแทนได้ไหมถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วอย่างแล้วอย่างบางโรงเรียนเขามีเขามีลักษณะที่เป็นห้องเรียนปลอดฝุ่น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างเงี้ยเขาก็น่าจะสามารถทำการเรียนการสอนได้
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับพี่ยุทธ
อืม อืม อ่าเพราะฉะนั้นก็ได้ออกคำสั่งไปแล้วกำชับเด็ดขาดก็คือให้งดกิจกรรมกลางแจ้งเลยในวันที่มีปัญหาหนัก
ใช่ครับใช่ครับคือในช่วงในช่วงนี้ปกติเนี่ยสมมุติว่า
อืม
ธันวาเขาเดือนธันวาเนี่ย
อืม
เราก็จะมอนิเตอร์ละ
อืม
ว่าดูดูพยากรณ์อากาศละดูแล้วว่าในสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้าง
อืมอืม ครับ
มีพายุเข้ามี
อืม
อากาศร้อนมีฝุ่น พี เอ็ม
ครับ
เราก็จะกำชับไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย
อืม
ในทุกสัปดาห์
อืม
เราเราจะมีเรื่องแบบนี้ตลอดเลยครับพี่ยุทธ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นยืน
ครับอันนี้เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีครับ
อืม อ่า คือให้ติดตามสถานการณ์แล้วก็ยืนยันว่ามีนโยบายให้อำนาจไปแล้ว ให้ตัดสินใจได้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับส่วน
อืม
ส่วนการการที่จะจัดอย่างอย่างเช่นบางโรงเรียนเนี่ยเขาอาจจะมีความจำเป็นที่อาจจะหยุดเรียนไม่ได้
อืม
นะครับเนื่องจากว่าเวลาเวลาสอนเวลาการทำการเรียนการสอนเขาอาจจะไม่พอไม่ทันอะไรแบบเนี้ยตัวเนี้ยก็คือก็ขอให้เขา
อืม อืม อืม
ก็ขอให้เขา งดเรื่องกิจกรรมกลางแจ้ง
อืม
ไปแต่ว่าให้ให้จัดการเรียนการสอนในห้องเท่านั้นครับ
อืม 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 อ่า เพราะฉะนั้นให้นโยบายเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ว่ากิจกรรมกลางแจ้งช่วงนี้บางที่เนี่ย บางคนบอกมีกีฬาสีนะ
คือคือผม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 ไม่มั่นใจนะครับว่าว่าว่ารายงานตรงไหนแต่ถ้าเกิดว่าได้รายงานมานะครับเดี๋ยวผมจะไปกำชับกับทางเขตกับทางเขตทั้งมัธยมและก็ประถม
อืม อืม
อีกครั้งหนึ่งนะครับในในเรื่องคำสั่งตรงนี้
อืม อืม
ว่าห้ามฝ่าฝืนโดยเด็ดขาดถ้าฝ่าฝืนก็จะถือว่ามีความผิดเนาะเพราะทราบครับว่า
ครับ
ตอนนี้สภาพอากาศเนี่ยมัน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 แย่มาก
อืม
อย่างตัวผมเองก็เป็นทั้งทั้งผื่นทั้ง
อ้าว
ภูมิแพ้ไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าว คุณสิริพงษ์โดนด้วยเหรอ อยู่ อยู่ศรีสะเกษหรืออยู่กรุงเทพเนี่ย
ผมไปไปมามาครับเข้ากรุงเทพวันเดียวก็เป็นแล้วครับ
ฮะ เข้ากรุงเทพวันเดียวก็มาแล้ว
เข้ากรุงเทพวันเดียวก็เป็นแล้วครับ
<laughs>
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นรับรู้ถึงผลกระทบชัดเจนว่ามันหนักจริงๆ ขนาดผู้ใหญ่นี่ยังเป็นเลย
ใช่ครับเป็นเป็นผื่นเป็นอะไรขึ้นทั้งแขนแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้ อ่า เพราะฉะนั้น
ครับ
จะกำชับเรื่องห้ามจัดกิจกรรมกลางแจ้งเลยในช่วงที่สถานการณ์มีปัญหาถูกไหม อันนี้ต้องชัดเจนนะ
คือคือคือจริงๆคือจริงๆตัวนี้เนี่ยก็ได้กำชับไปแล้วแต่เมื่อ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 สักครู่เนี่ยก่อนก่อนที่รายการจะจะติดต่อมาอีกนะครับเราก็ได้คุยกันกับทีมก็บอกว่าก็ต้องมีคำสั่งเด็ดขาดว่าห้ามจัดกิจกรรมทุกชนิดเพราะเมื่อวานช่วงเย็นก็มีเหมือนกับว่าไปดูในคอมเมนต์เขาก็บอกว่าโรงเรียนยังให้ทำกิจกรรมกลางแจ้งอยู่เลยซึ่งเราก็คิดว่าตรงเนี้ยต้องงดเลยไม่จำเป็นต้องงดเลยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่จำเป็นครับต้องงดเออ
อืม อืมอืม ครับ อืม อืม
อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า
มันไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องมาทำกันช่วงนี้
สุขภาพเด็กสำคัญที่สุด
อืม
ครับ
อ่าคือหมายกิจกรรมกลางแจ้งนี่คือในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันต้องงดเลยถูกไหม
มันต้องงดเลยครับประเภทเข้าแถวเข้าแถวหน้าเสาธงนะครับไปต้องไป ทำกิจกรรมลูกเสือต้องไป ออกกำลังกายกีฬากีฬางดไปเลยครับ
เอ่อซ้อมกีฬาซ้อมเชียร์ซ้อมอะไรนี่ต้องห้ามหมดเลย
ห้ามหมดเลยถ้าเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ
อืมอืมหน้ากากก็ต้องก็ไม่ได้นะไม่พอถูกไหมฮะ
ครับ ไม่พอไม่พอครับไม่พอครับ
อ่า
ไม่พอครับครับ
อ่าเพราะฉะนั้นท่านจะกลับไปอ่าให้รัฐมนตรีกำชับไปอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยไม่ได้เด็ดขาดนะ
คือคือจริงๆเนี่ยก็เลขาสบทได้ออกคำสั่งไปแล้วแต่จะไปให้เขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยไปลงรายละเอียดในรายโรงเรียนเลยครับ
อืม อืม อืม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 
ครับ
อ่าอันนี้เราพูดถึงกทม อ่าปริมณฑลหรือในต่างจังหวัดเนี่ยวางนโยบายไว้แล้วใช่ไหมยังไงคุณสิริพงษ์ฮะเตรียมการไว้ยังไง
นโยบายเนี่ยเวลาออกไปก็จะเป็นภาพรวมครับเนื่องจากว่าพอพอมีฝุ่น pm สองจุดห้า
อืม
นะครับสีส้มสีสีแดงเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ได้เป็นเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้น
ครับ
นะครับอย่างบางช่วงภาคเหนือภาคอีสาน
ใช่
นะครับก็จะมีก็จะมีภาวะแบบนี้เช่นเดียวกัน
อืม
ก็จะเป็นมาตรการเดียวกันครับ
อืมอืม
พี เอ็มสองจุดห้า ที่เราพบมาเนี่ยที่จะน้อยหน่อยก็คือจะเป็นภาคใต้เนาะ
ใช่ครับ
จะเป็นภาคใต้จะเป็นเอ่อจะเป็นเมืองภาคตะวันออกอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะครับที่ พีเอ็ม
อืม
สองจุดห้า จะน้อยหน่อย
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับก็ก็คงก็คงก็คงเป็นมาตรฐานเดียวกันแต่ว่าเขาคงไม่ได้บังคับใช้
อืมอืม ครับครับ
ครับผม
อ่ะอ่ะตรวจสอบเบื้องต้นเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งแต่ยืนยันว่าชัดเจนอย่างนี้นะฮะคือ
ครับ
อ่าตอนนี้ให้ผู้บริหารคุณตัดสินใจบนสถานการณ์ความเป็นจริงได้เลยถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็ถ้าผู้ปกครองมีความไม่สบายใจ
อืม
ว่าในกรณีที่มีฝุ่น pm สองจุดห้า หนักแบบนี้นะครับหรือแม้แต่กรณีที่อากาศร้อนจัดนะครับในกรณีที่กระทรวงเนี่ยมีประกาศออกไปว่าให้งดกิจกรรมกลางแจ้งลักษณะเนี้ย
อืม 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 อืม
นะครับก็สามารถแจ้งได้ที่กระทรวงศึกษาได้เลยนะครับหรือว่าเพจสธสามหกศูนย์ก็ได้นะครับ
อืม อืมอืมอ๋อมีเพจสท
เราเราก็เราก็จะรับจะรับจะรับ
สศาลาทอธง
จะรับความ
จุดแล้วก็อะไรนะ
อะไรนะครับ
สทสามหกร้อยหกสิบองศางั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับสทเพจสทสามหกศูนย์ search สทสามหกศูนย์ก็จะเจอเลยครับ
อ่าไปฟ้องได้เลยถูกไหม
ฟ้องได้เลยครับก็เราก็จะรับคอมเมนต์แล้วก็จะดำเนินการให้
อ่าคือสถานการณ์ฝุ่นพิษหนักๆหรือถ้าไปช่วงหน้าร้อนร้อนจะแย่ให้ไปเข้าแถว
ครับ
ร้อนกลางแจ้งนี้เนี่ยฟ้องได้เลยถูกไหม
ฟ้องได้เลยครับฟ้องได้เลยครับ
อืมอืมอืมอ่ะ
เพราะเพราะว่าเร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 าคิดว่าในการในการบริหารจัดการเนี่ยแน่นอนว่าเราให้อำนาจโรงเรียนเนาะให้สามารถยืดหยุ่นได้แต่ต้องคำนึงถึงสุขภาพของเด็กด้วย
อืม ครับครับครับ
ครับผม
อ่ะสำคัญที่สุดขอบคุณมากครับท่านสิริพงษ์ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ยุทธครับขอบคุณครับคุณไบร์ทครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะตรวจสอบไปท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
อ่าเป็นอันยืนยันเห็นแล้วขนลุก ไอ้ตัวเลขล่าสุดน้อง น้องเห็นเก้าโมงหรือยัง
ค่ะ ยังค่ะ ไหนเข้ามาแล้วเหรอคะ
นี่
โอ
สิบอัน้ดับประเทศไทย
เป็นสีม่วงทั้งหมดเลย
ท่านผู้ชม โอ้โห
สีม่วงแปลว่า แปลว่า เดี๋ยวหาคำแปล มีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรง
สีม่วงแปลว่า
มีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรง
นี่สิบอันดับประเทศไทย ไม่เว้นเลยท็อปสิบม่วงหมดเลย ม่วงยกแผงเลย คันนายาวกรุงเทพบางกะปิกรุงเทพสะพานสูงกรุงเทพสมุทรสาครมหาชัยลำลูกกาปทุมธานีดินแดงกรุงเทพขอนแก่น
โอ
บางนาก้รุงเทพ
บางพลีสมุทรปราการ
ปทุมธานี
ตัวเมืองค่ะ
นี่ บอกแล้วใช่ไหม
สี
เห็นแล้วขนลุก
ม่วงทั้งแถบ
อุ้ยตาย นี่เดี๋ยวสิบโมงจะไปถึงไหนเนี่ยขอดูภาพสักนิดหนึ่งสิ
โอ้
ดูภาพ แล้วขอเพลงโคตรเศร้าเลย
ไม่น่าล่ะมันขมุกขมัวแบบกว่าทุกวันเลย
ผู้ชม ไอ้ที่กรมควบคุมมลพิษบอกเมื่อวานนี้ตอนเช้าจะหนักสุดผมว่าไม่ใช่
อืม
มันคือวันนี้
ใช่ เมื่อวานมันวันพุธ วันพุธ
มันคือวันนี้แล้ว
วันนี้ละค่ะ
โอ้โห เห็นสีและสยองขวัญ คุณภาพชีวิต